อุ้ย
ถึงได้ยัง
อ่ะ
ถึงได้ครับ
ดูสิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำเอง
ใช่เหรอน่ารักจัง
น่ารักไหม
น่ารัก
นี่คบกันมากี่ปี
ปีค่ะ
ดอกไม้สีขาวมีกี่ดอก
หกดอก
แล้วดอกสีขาวคือดอกอะไรคะ ดูจากทรงแล้ว
ดอกกุหลาบ
อุ้ยดูออกนะคะ
อ่ะดอกกุหลาบเปิดได้ทุกดอก
ดอกกุหลาบเปิดได้ทุกดอกไหนลองเปิดค่ะ
ใช่เหรอ
ถือให้
อุ้ย
จริงกันเนี่ยมีทองเหรอมาเก็บไปดูให้
ไม่ได้พี่ต้องดูก่อนดูรูปดูเลิฟสิ
ลูกหนึ่ง
นี่จ้ามีทองอยู่ในนี้ด้วยจ้าหกปีก็เอาหกบาทไปเลยจ้า คุณพี่พีค่ะ
ให้ผม
อะไรอะแก
พี่พีเอาเครื่องหนูมาคืนใช่ไหม
หัวเราะแบบหัวเราะแบบมีพิรุธมาก
พี่พีเอาเครื่องหนูมาคืน
คืออะไรคะ
เพิ่งที่ให้ไปทำแก้สาย
ชัวร์
คืออะไรอ่ะ
แหมไม่รู้โจกไม่มีอะไรอีกแล้ว
เอาให้หนู
นี่ไง
พี่พีเม็ด
นี่ไงเครื่องหนู
ไหนขอสวมซิ
เม็ด
อ๋อ
ไม่รู้เลยแค่
ใช่ไหม
งงปะ
นี่ไงน่ารักไหมน่ารักไหม
เครื่องหนูกลับมาทำแล้วพี่ให้ทำแบบนี้
ได้ของขวัญวาเลนไทน์ไง
นี่ไง
มาฉัน
อย่าบอกว่าเป็นทองเหมือนกัน
ใครมีกดต่างๆหรอนะ ทองเหรอ ทองกันเหรอ
มาสอง
พึ่งคู่
ตั้งหัว
ตั้งหูเป็นคู่
น่ารักไหม
น่ารักมาก
นี่มีติดตลกปะเนี่ย
เรื่องจริง
มันจะพังปะ
ไม่พัง
ได้ไง
เอา
หนึ่ง
สอง
ทาดา
อะไรอ่ะ
เป็นคาถาไงหนู
แล้วไอ้ที่มันตั้งๆไม่มีแล้วเหรอ
นี่อันนี้ห้อยคอได้นะถือกันถือกันหนูถือคาถาแล้ว
อุ้ย
แล้วไปไหน แล้วไปไหน
แล้วประเด็นคือเขาให้หนูทั้ง
อุ้ยถ้าผู้ชายให้หนูหนูร้องหนูลงไปร้องไห้เลยอ่ะเซเลอร์มูนอ่ะ
อันนี้ที่อยากได้ปะ
ใช่ กำลังไปร้านอาหารนะครับก็วันนี้ก็ครบรอบหกปีละวาเลนไทน์ปีสองห้านะเร็วมากเลยก็เดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ยังไม่ต้องถ่าย
อยากเห็นเลยอ่ะ
หันมาหันมาหันมา หน้าลงมา
อุ้ย
ถึงได้ยังถึงได้ยัง
ดูสิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำเอง
ใช่เหรอน่ารักจัง
น่ารักไหม
น่ารัก
นี่ไม่ใช่ชมดอกไม้ผม
พี่ได้ดูครับ
อ่านออกไหม
ลงคลิปเลยจบ
คบกันมากี่ปี
ปีค่ะ
ดอกไม้สีขาวมีกี่ดอก
หกดอก
แล้วดอกสีขาวคือดอกอะไรคะ ดูจากทรงแล้ว
ดอกกุหลาบ
อุ้ยดูออกนะคะ
อ่ะดอกกุหลาบเปิดได้ทุกดอก
ดอกกุหลาบเปิดได้ทุกดอกไหนลองเปิดหน่อยค่ะ
ใช่เหรอ
ถือให้
อุ้ย
จริงกันเนี่ยมีทองเหรอต้องเก็บไปดูให้
ไม่ได้พี่ต้องดูก่อนดูรูปดูเลิฟสิ
ลูกหนึ่ง
ดูว่าเหรอ
เลยนะจริง
โอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีหนูเก่งจัง
ทำดอกไม้ฉันไม่เคยทำ
แต่ว่าพี่มีแค่ดอกไม้ให้บุ๋มมาได้ไหม ดีใจไหมหาดอกทานตะวันมาให้นะ
พี่พีทเร็วๆอย่าเม็ด
ก็จริงๆ
ไม่จริงหรอก
แล้วหนูซื้อทองวันที่พันที่ทองแพงสุด
บุ๋มเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออตามมาละ
โอ้โหเขียนยาวมาก
<laughs> แข่งกันเขียนยาวอ่ะ
หนูเขียน
ไม่บุ๋ม
อะไรอะแก
พี่พีทเอาเครื่องหนูมาคืนใช่ไหม
หัวเราะแบบหัวเราะแบบมีพิรุธมาก
พี่พีทเอาเครื่องหนูมาคืน
พึ่งอะไรคะ
เครื่องที่ให้ไปทำแก้สายเอามาคืน
ชัวร์
พึ่งคืออะไรอ่ะ
แหมไม่รู้โกหกไม่มีอีกแล้ว
เอาให้หนู
นี่ไง
พี่พีทเม็ดมากเม็ด
นี่ไงเครื่องหนู
ไหนขอสวมสิ
เม็ด
ต้องเป็นแบบนี้
อ๋อไม่รู้ว่าพี่แก
ใช่ไหม
นี่ไงน่ารักไหมน่ารักไหม
งงปะ
พี่เอาเครื่องหมูกลับมาทำแล้วพี่พี่ทำแบบนี้
ได้ของขวัญวาเลนไทน์ไง
นี่ไง
ดีไหม
อ่ามาอีกเร็วเร็วเร็ว ของจริงมาแล้ว มาฉัน
อย่าบอกว่าเป็นทองเหมือนกัน
ใครมีกดต่างๆเลยนะ ทองเหรอ ทองกันเหรอ
มาสองตัว
พึ่งคู่
ตั้งหัว
ตั้งหูว่าเป็นพึ่ง
น่ารักไหม
น่ารักมาก
อ่ะมีอะไรอีกที่มีฟักมา
นี่เหรอ
นี่ปะ
เอาเหรอ
นี่ปะ ไม่รู้นี่ปะเดี๋ยวมันพลาดช็อตเด็ดฉันว่ามันต้องมีอีกที่พีทอะเห็นไหมล่ะ
เรานี่มันเม็ดจริงๆเลยนะ
มีใบ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
อ่ะหมดแล้ว
หนูต้องรอเขาเขาจะมีให้อีก
อ้าว
ถ้ารอรอที่นี่
ตรงนี้ที่นี่ตรงนี้
พี่พีทตอนนี้ร้อนมากเด็ดมากเห็นปะ
ออกมาจากร้านทำไม ออกมาทำไมก่อน
บอกแล้วพี่พีทไม่มีแค่นี้หรอกไม่ใช่
เอาเหรอ
มาแล้ว มาแล้ว
บอกแล้วพี่พีท
นี่มันดู
พี่พีทติดตลกปะเนี่ย
เรื่องจริง
มันจะพังปะ
ไม่พัง
ไปทีแรกไง
เอา
หนึ่ง
สอง
ทาดา
เซ็นทรัลมอนเตอร์จิวเวลรี่
อย่าบอกว่า
อย่าบอกว่า
แว่นของใหญ่ขนาดนี้
เอาไปเร็ว
อะไรอ่ะ
เป็นคาถาไงหนู
แล้วที่มันตั้งๆไม่มีแล้วเหรอ
นี่อันนี้ห้อยคอได้นะคือกันกันหนูต้องถึงคาถาแล้วค่ะ
อุ้ย
แล้วไปไหน แล้วไปไหน
ไม่ใช่แล้วประเด็นคือหนูเขาให้หนูทั้ง ทั้งโซนเลยนะ
อุ้ยถ้าผู้ชายให้หนูหนูร้องหนูลงไปร้องไห้เลยอ่ะเซเลอร์มูนอ่ะ
อันนี้ที่อยากได้ปะ
ใช่
อุ้ย
น่ารักไหม
ได้หนูแล้วพี่พีท
สุด
น่ารักไหม
อันนี้หนูทำไงอ่ะ
ดีใจยัง
ๆอำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งจันทราถูกกันละ
ถูกใจยัง
น่ารักอ่ะ
ดีใจยัง
แต่จริงๆใช่
ตอนที่ไปเกาหลีมาหนูอยากได้อันนี้มากมากๆเลยแล้วมันไม่มีมันโซเอาทุกที่เลยก็
ก็คืออันที่มันแบบจิวเวลรี่ตัวเอาหมด
ใช่แล้วนี่เขาเลยเอาจิวเวลรี่ให้หนูยกเซตเลย
หนูจะเอาของหนูไปขาย
เยี่ยมไหม
วันนี้ก็จะมาทำของขวัญวาเลนไทน์กันค่ะ ให้ผู้ชายนะคะ ก็คือได้ไอเดียมาจ้านี่เลยจ้าทำดอกไม้ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน ก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า นี่ทั้งแมวทั้งหมาก็คือโดนหมดจ้า มาไปเลยเป็นแบบ เห็นไหมหมาก็นอนข้างหลังอ่ะได้เป็นช่อลังเลอยู่นานว่าจะเอาดอกอะไรดี อันนี้ก็อะไรเดซี่ โอ้ยปวดหัวแต่เดซี่ก็ง่ายนะตอนแรกว่าจะทำกุหลาบแต่กุหลาบก็เหนื่อยอยู่เอาพันเข้าไปเลยพันแล้วพันอีกนะพันอ่าผ่านไปแล้วเวลาดูไม่ทันเนาะอะไรก็ไม่รู้เนาะคนถ่ายถ่ายไม่ดีเลยอ่ะจับช่อแล้วเรียบร้อยจ้าห่อช่อจ้าไม่เคยห่อมาก่อนขยำไปเลยก็ขยำขยำขยำก็ทำให้กล้องมันเวียนหัวเพื่อ เพื่อเฮ้ยเสร็จแล้วปากแดงมากเลยมันจะโฟกัสอะไรก่อนนี่จ้ามีทองอยู่ตรงนี้ด้วยจ้าหกปีก็เอาหกบาทไปเลยจ้า คุณพี่พีค่ะ หน้าตาฉันดูสิเหมือนไม่อยากให้ทองเขาเลยอ่ะดูเหมือนฝืนเลยแปลกๆอ่ะเต็มใจจ้ะผูกไปเลยจ้า ดี ไอ วาย สุดๆเลอไปไหว